ค่ะพี่เป้ค่ะวันนี้มาในธีม Prom Night เนาะ เป็นยังไงบ้างวันนี้มาในธีม Prom Night
อ๋อครับก็อาจจะเลยวัยไปนิดนึง
<laughs>
ก็น่ารักดีครับ
ยังไงวันนี้จะได้เขาเรียกว่าดู พร้อมกันครั้งแรกเนาะ
ก็นี่ยังไม่เคยดูกันเลยส่วนพี่ดูน่าจะเกิน50รอบเกือบจะ100แล้ว
ใช่ แต่วันนี้ได้มาดูแบบว่าในโรงภาพยนตร์
ก็ฝากคนที่มาดูรอบนี้
จริงๆ
ก็ติชมนะครับถ้าชอบก็บอกว่าชอบไปรีวิวว่าชอบนะฮะถ้าไม่ชอบก็ไปรีวิวว่าชอบนะครับ
ดีดี
เนี่ยดี
ค่ะ
ครับ
วันนี้จะได้ดูครั้งแรกแบบเต็มๆเนาะ
ครับก็อย่างที่นาเป้บอกยังไม่เคยดูเหมือนกันแต่ว่าคาดหวังเหมือนกันว่าต่อให้ไม่ชอบก็ต้องบอกว่าชอบ ใช่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่แต่ว่ามันเป็นแบบว่าภาพยนตร์แบบ feel good
ครับ
ครับ
แน่นอนคนดูจะต้องแบบได้รอยยิ้มกลับไปแน่ๆใช่ไหมพี่เป้
ครับก็ feel good แล้วก็ย้อนวัยเราลองไปย้อนวัยกันดูนะครับแต่ในหนังก็จะมี message บางอย่าง ซึ่งสามารถทำให้เราแบบว่าอาจจะแบบให้เป็นสะกิดใจใครทำให้รู้สึกดีทำให้แบบเอามาปรับใช้ ในชีวิตความสนุกในชีวิตฮะมีพลังบวกในชีวิตปัจจุบันได้
ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าเห็นว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้เหมือนกับมันอาจจะมีเรื่องราว ที่แบบเคยผ่านมาหรืออะไรอย่างนี้ทำให้คนอาจจะคิดถึงได้อย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ครับก็มีความทรงจำหลายอย่างครับ ในปีนั้นที่เราทำเพราะว่าในปีนั้นมีเรื่องราวเหตุการณ์หลายอย่างที่เกิดขึ้น ก็น่าจะโดนใจใครหลายๆคน
นักค่ะเป็นไงตื่นเต้นไหมจะได้เห็นตัวเองแบบว่าในบทบาทนี้เนาะ
ตื่นเต้นครับหมายถึงว่าจริงๆ จริงๆมันยากสำหรับผมมากนะหมายถึงว่าการจะรักษาระยะให้ตัวละครนี้มันเด้งเด้งเด้งแล้วเป็นอย่างที่ อยู่ในโหมดที่นาเป้อยากได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆอะต้องเครดิตทีมนักแสดงทั้งหมดเพราะว่ามันช่วยกันคนดึงกันคนละนิดคนละหน่อยให้ต่างคนต่างอยู่ใน character ก็ตอนนี้ อยากไปดู เพื่อวิจารณ์ตัวเองเหมือนกัน <laughs> ก็เลยไม่ได้คาดหวังมากครับคิดว่าอยากให้ทุกคนไป enjoy แล้วก็ ถ้าชอบหรือไม่ชอบผมว่ามันคือความสนุกของภาพยนตร์แหละก็มาดีเบตกันต่อว่ารู้สึกยังไงทำไมเราถึงเลือก ที่จะทำแบบนี้แบบนั้นในภาพยนตร์อะไรเงี้ย
แต่ว่าเชื่อว่าคนดูจะแบบได้รอยยิ้มเนาะกับเรื่องนี้
บางคนอาจจะร้องไห้จิกหมอนไปเลยก็ได้ใช่
อ๋อมันมีทั้งความสุขและมีความซึ้ง
ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่เห็น cutting <laughs> ยังอยู่ปะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ครบครับ
โอเค
ส่วนแก๊งก่อนหนุ่มๆก่อน
ครับ
เป็นยังไงบ้างจะได้วันนี้จะได้ดูครั้งแรก
ครับ
พร้อมกับทุกคนในที่นี้เนาะ
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าพวกเราตั้งใจกันทำมากตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายแล้วก็จนถึงวันนี้ ก็รู้สึกว่ามันยังมีบรรยากาศในกองมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ยังคิดถึงกันอยู่ แล้วก็รู้สึกว่าที่ทำมาก็ดีใจมากครับ ที่จะได้ดูวันนี้ก็ตื่นเต้น
คิดว่าดูแล้วจะแบบว่าเอ๊ะแบบว่ารู้สึกว่าคิดถึงฉากที่เราเคยผ่านตอนนั้นบ้างไหมอะไร
ผมว่าน่าจะคิดถึงฉากที่ตอนที่เราเคยถ่าย เพราะว่ามีแต่ moment ที่ ดีทั้งนั้นเลยครับ
ที่ร้อนๆนั่งหลังกระบะทีวีอะไรมา
เออประสบการณ์เป็นยังไงบ้างในการถ่ายทำเรื่องนี้มันยากง่ายยังไงเพราะว่ามันดูแบบน่าจะวัยเราน่าจะไม่ยากเท่าไหร่หรือเปล่ายากไหมในการถ่ายบทบาทนี้
ตอนถ่ายหนังอะเหรอครับ
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ผมว่าสิ่งที่ยากในหนังคือเรื่องการขี่มอเตอร์ไซค์ครับ เพราะว่าพวกเราไม่เคยขี่กันเลยครับ พวกเราก็เพิ่งมาหัดกัน ทั้งหมดเลย
ก็คือในเรื่องจะได้เห็น ทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
ใช่ไหมสาวๆด้วย
นี่ครับต้องขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
สาวๆด้วย เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน
เอาลูก
ค่ะก็อย่างแรกเลยนะคะที่แบบเห็นชัดก็คือใส่วิกค่ะ เพราะว่าหนูจะต้องตัดผมแล้วก็ทำเป็นทรงผมสั้นค่ะ ก็เลยได้เป็นใส่วิกค่ะแต่ว่าพอจริงๆเรื่องความรู้สึกก็ตอนแรกหลังจากที่ถ่ายเสร็จก็รู้สึกว่าลืมความรู้สึกที่จันไปแล้วค่ะแล้วก็แบบเหมือน ลืมไปแล้วแบบลืมไปเลยจริงๆแต่ว่าเหมือนพอวันนี้ได้กลับมาค่ะแบบว่าพอได้ยินเสียงเพลงแบบว่าบรรยากาศมันบิวพอแบบทุกคนกลับมาแบบอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ยิ่งมีแฟนคลับพี่บิ๊กที่เขาเอาดอกไม้มาให้หนูก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนเขารู้สึกที่จันมาเริ่มกลับมาเรื่อยๆค่ะก็
ความรู้สึกที่ตอนถ่ายตอนนี้
ใช่ก็รู้สึกตื่นเต้นกับหนังมากตอนนี้เพราะว่าแบบเหมือนบรรยากาศมันกำลังแบบบิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับนักแสดงแล้วก็ทีมงานร่วมกับทุกคนเลย
น้องคนนี้ค่ะไงบ้างตื่นเต้นเหมือนเพื่อนๆอะเนาะ
เหมือนกันค่ะตื่นเต้นมากๆแบบอย่างตอนที่พวกเราถ่ายใช่ไหมคะเราก็ถ่ายกันแบบหลายหลายหลาย cut หลายแบบมุมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราจะแบบออกเราไม่จะแบบใช้ cut ไหนเหมือนกันแล้วเราก็แบบลุ้นเหมือนกันค่ะว่าแบบเออพวกเราจะเป็นยังไงค่ะใช่ใช่
เรียกว่ามาดูพร้อมๆกับคุณผู้ชมเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่เคยได้ดูเลยค่ะเขาแบบว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวรอดูทีเดียวเลยในโรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เนาะก็ลุ้นตื่นเต้นกันไป
ลุ้นลุ้นมาก
อ่ะพี่แม่ขาเดี๋ยว
ครับ ครับ
มีความคาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้ไงเพราะมันเป็นแบบอ่ะพูดง่ายๆก็คือมันเป็น feel good อะเนาะแบบตอนนี้แบบบางคนอาจจะเกิดเรื่องเครียดอะไรในชีวิตประจำวันมาดูเรื่องนี้อาจจะได้แบบว่า ความจรรโลงใจขึ้นมาบ้าง
ก็ คือพอเราย้อนกลับไปในปีนั้นนะปี 2546 อ่ะ คือโลกมันช้ากว่านี้อะครับคือมันได้คุยกับเพื่อนได้คุยกันได้พบปะกันมากกว่านี้ซึ่งยุคสมัยนี้อาจจะไม่ได้เจอแล้วก็จะเร็วแล้วก็จะวุ่นวายพอสมควรถ้าใครได้มาดูหนังเรื่องนี้ก็อาจจะย้อนกลับไปลองไปคิดดูและทบทวนดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราลองช้าลงนิดนึงแล้วมีความสุขกับ moment หลายๆ moment ที่เราผ่านอะไรเงี้ยอาจจะทำให้มีความสุขขึ้น
คาดหวัง
หนังอาจจะช่วยได้
คาดหวังแบบว่า
ก็คาดหวังให้คนดูมีความสุขอะครับเพราะว่าตอนที่เราทำเนี่ยก็ทุกคนก็ happy ในตอนที่ทำงานนะก็คิดว่าไอ้พลังงานเหล่านี้น่าจะส่งไปถึงคนดูได้
สุดท้ายเดี๋ยวให้พี่นัทละกันค่ะเป็นตัวแทน ฝากหน่อยละกันเนาะวันที่ 12 ตุลาคมนี้ก็คือดูพร้อมกันได้เลย
ได้ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง 14 ครั้งด้วยนะครับ I Love You 2000 นะครับว่าวันแรกเนี่ยวันที่ 12 ตุลาคมนะครับ ผมว่าเรื่องนี้มันจะพาเรากลับไปสำรวจว่าจริงๆแล้วความสุขของเรามีตรงไหน แล้วก็ ความพิเศษของเรื่องนี้ก็คือเรื่องของบริบทนะครับที่เราย้อนยุคไปแล้วเราก็ยังมีเรื่องของ location อีกเราไปถ่ายที่อำเภอขลุงเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมีรอบๆเมืองจันทบุรีอีกนะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะเห็นรายละเอียดหรือว่า scenery ที่มันต่างออกไป ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าจะไป enjoy กันได้ครับก็ฝากด้วยครับ
ครับ